สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบนะครับ เบิดสู่ผู้สู่คน มาพ้ออีกกันอีกช็อตหนึ่งครับ กับ M62 มื้อนี้มาอยู่กับผมคือเก่านะครับ ในช่องแทรกเตอร์โอ๊ต ดินเหนียวๆ ฝากพี่น้องติดตามเพจให้นำเลยนะครับ TractoroatOfficial นะครับ เอาเบิ่ง เล่นตมละบาดนี้ เอา อุ้ย เอา นา 12 ไร่ น้ำมันตกเข้าไปไร่ละ 100 ครับ ลงเที่ยงนี่ขึ้นเมือเติมใส่อีกละ 200 เป๋เป็นเป๋ โอ้ ดินแนวนี้ ไปยากบืนยากครับ รอดบ่น้อ แต่ว่าให้ตกมันก็บ่ตกดอกครับ ลม รถมันหักบืนยากไปยากซื่อๆ ลากเกียร์ 2 มาเลย โอ้ โอ้ มาเกียร์ 2 เลยตอนนี้ เอาเบิ่ง อย่าให้ดับนะ ลากไหวบ่ เออ บืนยากคัก เหนียวคัก เอ้ย เหลือกับนี่แหละครับ เหลืองานน้อยงานนี่แหละ งานเดียวเท่านั้น ติดเป็นติด เป๋เป็นเป๋รถนี่ บ่ต้องสืบ คันดินแบบนี้บ่เกี่ยวว่ารถน้อยบ่รถใหญ่หรอกครับ น้ำมันเนี่ยบ่ ความกินก็ส่ำๆ กัน รถน้อยก็กินสมน้อย รถใหญ่ก็กินสมใหญ่ ฝนตกครับ หว่างใดหั่นนะ แล้วพอดีตกมาเหนียวตื่มใส่กันอีก บืนเป็นบืนเลย โอ้ย เกียร์ 2 บ่ไหวครับ คันเกียร์ 1 บ่ไหวก็เป็นโลครับ โล 4 เอ้า บืนลูกบืน ยากคัก อ๋อ เป็นท่งสุดท้ายแล้วครับ ที่ปิดฤดูกาลนาปีนะครับ ไถปั่นนาปี ปี 67 สำหรับคลิปนี้ครับ กะสิฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิเป็นช็อตใดแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ